ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover ประจำวันพุธที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับคุณรัชพลเหล่าวานิชครับ และผมในบุญพรวสินครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณโก้
ครับ วันนี้ก็หลายคนก็ต้องติดตามเห็นบ้านการเมืองนะฮะ
อ่า
แต่ว่ารายการเราก็เป็นรายการเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจ
เรื่อง
ก็ขอสักชั่วโมงแล้วกันมา
ที่คุยเรื่องเศรษฐกิจก่อน
มาติดตามเรื่องเศรษฐกิจสักนิดหนึ่ง
อ่า เพราะทางสถานีนี้เขาจะมีรายงานทุกช่วงอยู่แล้ว
ครับผมฮะ
ครับ
ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะคุยกับทางผู้บริหารของบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทนะ
SAM อ่า
คุณสหรัฐเพ็ญกุลผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการของ SAM เนี่ยนะฮะหรือบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทก็มาทำความรู้จักกับ
ครับ
เอ็น พี แอล หรือ Non-Performing Loan คือหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ แล้วก็ SAM นี่เขาก็จะมีการไปซื้อพอร์ตของพวก เอ็น พี แอล เนี่ยมาบริหารจัดการ
ครับ
อันนี้ก็มาคุยกับผู้รู้โดยตรงเลยนะฮะ คุณสหรัฐเพ็ญกุลผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการของ
อ่า
SAM ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสารัตน์
ครับ สวัสดีครับ
เอ๊ะ
ครับผม
คุณรัชพล
เรียกเรียกคุณเจษได้ใช่ไหมคุณเจษใช่ไหมฮะ
คุณนายบุญนะครับ ได้เลยครับ ได้เลยครับ
อ่าคุณเจษนะ
อ่า
ครับ
อ่า มา มาพูดถึงภารกิจอีกส่วนหนึ่งของ
ครับ
SAM นอกเหนือจากคลินิกแก้หนี้เนี่ยนะฮะ ซึ่งความจริงคลินิกแก้หนี้นี่มาทีหลังนะ ภารกิจหลักนี่คือบริหารจัดการพวกหนี้เสียถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับเอ่อ
อืม อ่า แต่นั้น
เราก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปีสองห้าสี่สี่นะครับ
อืม
อ๋อ
นะฮะ
ครับครับ
อืม ทีนี้ตอน ตอน ตอน เอ่อ เริ่มต้นในภารกิจที่ว่าก็คือดูพวก เอ็น พี แอล เอ็น พี เอ อะไรต่างๆ นี่คนชาวบ้านทั่วไปอาจจะยังไม่เข้าใจ เอ็น พี แอล คืออะไร อืม
ครับ เอ็น พี แอล เนี่ยถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า non performing loan นะครับ หรือหนี้
ฮะ
อืม
ไม่ก่อให้เกิดรายได้นะครับ
อืม
เวลาธนาคารเนี่ยก็ปล่อยกู้ไปนะครับ
ครับ
แล้วไม่ชำระเขาโดยปกติตอนนี้คือสามเดือน
ก็คือสามเดือน อ่า
นะครับ เขาก็จะตั้งว่าไอ้ตรงนี้แหละเป็นเป็นหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้และ
อืม
อืม
เป็นหรือหรือหรือชาวบ้านทั่วไปเขาก็เรียกว่าหนี้เสีย
อ่า
อืม
นะครับครับ
อืม
ทีนี้พอเกิดหนี้เสีย
อันนี้แหละครับก็คือเป็นเป็น ครับ
ขึ้นมาในระบบธนาคารโดยกฎเกณฑ์ของธปท.แล้วก็กฎเกณฑ์ของสากล
ครับ
ก็ต้องไปตั้งสำรองหนี้เสียไว้ถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ครับครับก็ได้ปัจจุบันเนี่ยเต็มบ้างเต็มร้อยเลยแหละครับ
อ่า ทีนี้ อืม ทีนี้
อืม
เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
มันก็อาจจะเป็นภาระของธนาคารเขา
ใช่ครับ
อ่า เพราะฉะนั้น
ต้องครับครับ
ส่วนหนึ่งก็คือธนาคารก็ต้องคิดอ่านว่า เอ๊ะ จะจัดการยังไงกับตัว เอ็น พี แอล นี้ดี มันก็เลยเกิดปีกของธุรกิจ ธุรกิจ เอ่อ ที่รับซื้อพวกหนี้พวกนี้ออกมาบริหารจัดการถูกไหมฮะ
ใช่ครับครับ
อืม อืมก็เลยเนี่ยอย่างกรณีของ SAM นี่คือตัวอย่างละ
อันนี้เนี่ยเอ่อ ครับ
อืม
ใช่ครับก็คือว่าเพราะว่าเราเกิดขึ้นมาเนี่ยในหลังๆเนี่ยนะครับจะเห็นว่าต่างประเทศเองอะไรเองเนี่ยนะครับเขาก็ใช้วิธีการที่ไม่เหมือนกับเรานะครับ
อืม
อืม
เอ่อแต่ว่าโดยหลักเนี่ยก็คือว่าเอ่อเนื่องจากว่าเอ่อ World Bank หรือแบงก์แบงก์
ธนาคารโลก
แบงก์
อืม
เอ่อธนาคารโลกเนี่ยนะครับ
ครับ
หรือว่าของเราเองเนี่ยมีกฎเกณฑ์ในการ เอ่อบังคับใช้กับธนาคารพาณิชย์เนี่ย เอ่อเข้มงวดขึ้นเรื่อยๆ
อืม
อืม
นะครับแต่หลังสุดเนี่ยเขาเรียก Basel ทู Basel ทรี นะครับ
อืมอืม
แล้วล่าสุดเนี่ยก็เป็นแผนการบัญชีแบบใหม่ก็เรียก ไอ เอฟ อาร์ เอส เก้า
อืม
นะครับซึ่งทำให้ธนาคารเนี่ยแต่ก่อนนี้เอาสั้นๆนะครับว่า
อืม
เอ่อเขาเขาสามารถที่จะเอ่อรับ เอ็น พี แอล เนี่ยหรือหรือหนี้ไม่ก่อให้เกิดรายได้อยู่ที่ประมาณสัก แปดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ
อืม
อืม
ของที่ปล่อยสินเชื่อไปทั้งหมดนะครับ
ฮะ ฮะ
แต่พอกฎเกณฑ์เหล่านี้ออกมาเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันเหลือแค่สามเองครับ
อืม
สามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะ
อืม
อืมอืม
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในยามที่ธุรกิจก็มีขึ้นมีลงนะครับ
ฮะ
เวลาลงเนี่ยนะครับมันเขาก็เขาก็อันตรายเขานะครับเพราะว่า
อืม
อืม
ถ้าถ้าเกินสามขึ้นไปเนี่ยไอ้กฎตั้งสำรองเนี่ยมันจะทำให้ธนาคารพาณิชย์เนี่ยมีกำไรลดลง
อืม
มากนะครับ
อือฮึ
เขาก็ต้องเราก็เลยลักษณะของโครงสร้างเนี่ยเราก็เลยมีมีมี เอ เอ็ม ซี เขาเรียก เอ เอ็ม ซี นะครับบริษัท
อืม
อืม
บริหารสินทรัพย์เนี่ยขึ้นมาเพื่อจะรับซื้อหนี้จากธนาคารพาณิชย์นะครับ
อืม
อืม
โดยรวมนะครับอันนี้ก็เป็น channel หนึ่งที่ทำให้ธนาคารพาณิชย์เนี่ยเขาเห็นว่าโอ้ไม่ไหวแล้วปรับไปก็ก็ก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อือฮึอือฮึ
เขาก็จะจะจะทำการที่เอาขายออกมา
อืม
นะครับ
แต่นี่เดิมเดิมมันก็จะมีที่เรียก
อีกอีกแบบนึงคือครับ
good debt bad debt มันอันนี้มันแตกแตกต่างกันยังไงอ่า
อ่าอ่ามันมันจะมันจะเอ่อไม่ต่างกันหรอกครับก็คือว่าธนาคารพาณิชย์ก็จะดูดูดูสินเชื่อที่ดีแต่
อืม
good debt นะครับ
อืม
อืม
เรา เอ เอ็ม ซี ก็จะมาดูทางด้านเอ่อ bad debt ก็คือว่าถ้าเขาขายออกมาเราก็จะมาทำการปรับโครงสร้างหนี้ของหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้เหล่านี้ก็เป็นการแบ่งเบาภาระ
อืมก็คือพวก bad debt ทั้งหลายอ่าฮะ
นะครับ ใช่ครับก็เหมือน
อืม
concept ง่ายๆเลยครับคือถ้าถ้าเราพูดแบบนี้เนี่ยเราเหมือน hospital อะครับ
อืม
อืม
คือเขาอยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาก็มีอาการดีเขาก็ค้าขายกันไป
อืม
อ่าผ่อนบ้านผ่อนอะไรกันไปถึงเวลาแล้วเนี่ยโอดป่วยไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืม ก็มาเข้าโรงพยาบาล
ก็มาเข้าโรงพยาบาลก่อนนะครับ มาดูก่อนนะครับ
อืม อืม
ว่าว่าว่าจะหายไม่หายไม่หายเอาไง ต้องผ่าตัดใจผ่าตัดจะเข้า
อืม
โอ พี ดี ไอ พี ดี ว่ากันไปนะครับ
อืม
อ่าแล้วถ้าแล้วถ้ารอดนะครับหลายหลายรายนะครับเอ่อเราคิดได้ว่าเกือบสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็กลับไปอยู่กับแบงค์ได้นะครับ
ครับ
ทั้ง
อืม
อืม
เอส เอ็ม อี ก็ดีหรือว่า ลูกค้ารายที่เป็นเขาเรียกว่า housing loan คือผ่อนกู้ชำระบ้านทาวน์เฮาส์อยู่เนี่ยนะครับ
ครับ อืม
กลับไปได้นะครับ
ตอนนี้ไอ้ไอ้ลักษณะ
อ๋อ
เอ็น พี แอล ที่ซื้อมาเนี่ย มันก็จะมีทั้งที่หนี้ที่มีหลักประกันและไม่มีหลักประกัน หนี้บ้าน หนี้รถ หนี้บัตรเครดิต อะไรอย่างเงี้ย แต่นี้เวลาเราไปทาง SAM ไปซื้อมาเนี่ย วิธีการมันยังไงครับ?
ครับคืออันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเอ่อ เอ เอ็ม ซี ปัจจุบันเนี่ยนะครับเอ่อที่ที่
อืม
SAM เข้าไปมีส่วนร่วมด้วยหรือเป็นหนึ่งในนั้นเนี่ยนะครับก็มีหลายหลาย
อืม
เอ เอ็ม ซี เลยมีทั้งของภาครัฐและเอกชนของภาครัฐเนี่ยเอาภาครัฐก่อนนะครับก็มี
ครับ
SAM
อืม
SAM นะครับ
มีแบมมี SAM
SAM คือบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชการนะครับ
อืม
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็เข้าตลาดไปแล้วเขาก็
อืม
ครับ
กึ่งกึ่งเอกชนไปแล้วนะครับ
อืม
อืม
ก็มีของเราเนี่ยครับที่เป็นเป็นเรียกว่าเป็นหน่วยงานของรัฐอยู่
อืม
อยู่ที่เดียวนะครับ
อือฮึ
อืม
ที่เหลือก็จะเป็นของเอกชนมีหลายๆที่เลยครับรวมทั้งหมดแล้วอยู่ตลาดเนี่ยน่าจะประมาณสักหกสิบ
อืม รู้สึกมันหกสิบกว่ารายใช่ไหม? อืม
ใช่ครับหกสิบกว่ารายเลยครับ
โอ้โฮเยอะเหมือนกันนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาแบงก์เขาเขาขายออกมาเนี่ยเขาก็จะออกมาในลักษณะของการ
อืม
ประมูลนะครับประมูล
อืมต้อง
อืม
หนี้ออกมานะครับเพราะงั้นเนี่ยเราก็ต้องเข้าไปแข่งขันกันในการ
ประมูลอืม อืม
อืม
ประมูลใครให้ราคาสูงก็จะได้จะได้รับรับคือเป็น winner ไปคือเป็น
อืม
ชนะประมูลไป
อืม
นะครับ
ทีนี้เวลาว
ครับเราก็ได้มาบางส่วนครับ
แต่นี้เวลา เวลาเขาประมูลออกมาเนี่ย ก็หมายความว่า อะ สมมุติธนาคารเอ เขาก็จะเขาก็จะเอาทั้งตะกร้ามาให้ประมูลถูกไหมครับ
ครับ
อ่า สมมุติว่าเป็นหมวดของบ้าน
ครับ
อ่า ที่เป็น เอ็น พี แอล ทั้งหมดที่แบงก์นี้มี เขาก็ อา อาจจะแบ่งเป็นกอง ๆ แล้วก็ให้มาประมูลแต่ละกองไป อย่างงั้นใช่ไหมครับอืม
ถูกต้องครับใช่ครับคือก็คือว่าถ้าจะเอาดูเนี่ยเวลาเวลาธนาคารเนี่ยเขาเอาออกประมูลขายนะครับ
อืม ครับ
ถ้าอะไรที่ที่ใหญ่ๆนะครับเขาเรียกเขาเรียก corporate คือบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขาอาจจะใช้วิธีภาษาอังกฤษเขาเรียก cherry pick คุณก็ไม่ต้องประมูลทั้งกองได้ไปหยิบรายคุณอยากจะได้รายไหนคุณก็ประมูลเข้าประมูลรายนั้นไปเป็นรายๆไป
อืม อืมอืม
ก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นลักษณะที่เป็นสินเชื่อ เอส เอ็ม อี นะครับ
อืออืม
หรือว่าเป็นสินเชื่อ housing เนี่ยส่วนมากก็จะมัดรวมผูกมัดกันเป็นกอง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 ไว้แล้วคุณก็มาดูไปนะครับ
อ๋อ เป็นกองเลยอืม
อืม
ต้องซื้อ
อ่าอย่าง
เมื่อกี้ที่
เป็นเข่ง
นี้นะครับก็ส่วน
พูดถึง corporate เนี่ย ก็ยกตัวอย่างเช่น อาจ อาจจะมี corporate หนึ่งที่ตอนนี้สถานการณ์ไม่ดีเป็น เอ็น พี แอล อยู่ แล้วก็เขาก็เอามาเอา
ครับ
เอามาประมูล ข ขายหนี้มาให้เราก็ได้ ก็อาจจะมีอย่างงั้นด้วยใช่ไหมอา
ก็ได้
เป็นรายบริษัทอืม
ก็ได้ได้ครับครับ
อืม
อืม
ก็บอกไม่เอาละเราไม่ทำละนะครับ
ๆส่วนส่วนที่มารวมกองนี่ก็คือพวกที่เป็น เอส เอ็ม อีเป็น
รายกลางรายเล็ก
Home Loan เป็น
อืม
สินอะไรอา
ใช่ครับครับ ส่วนมากเขาก็จะแบ่งแบ่งออกไปเป็นเป็นเป็นเอ่อเขาเรียกว่า อ่าพวกที่กู้ซื้อนะครับกู้อ่าเดี๋ยวนี้แบงก์เก่งมากนะครับ
อืม
ก็คือว่าเขาจะมัดรวมกันเลยว่าอ่าอันนี้เป็น
อืม
housing housing คือมีคอนโด มีทาวน์เฮาส์มี housing อะนะคือคือพวกที่ที่ผ่อนชำระแบบนี้ก็เป็นประเภทหนึ่ง
อืม อืม
อืม
นะครับ ประเภท เอส เอ็ม อี ซึ่งเขากู้ไปสำหรับการค้าขายก็อีกประเภทหนึ่งเนี่ยนะครับเขา
อืม
อืม
ก็จะมัดรวมกันกองกองไว้แบบนี้นะครับ
อืม
อืม
แล้วนอกจากนั้นยังแบ่งเป็นภูมิภาคอีกนะครับ ว่าอ่าโอเค
อืมอือ ๆ ๆ
อ่ากองนี้เป็น housing loan สำหรับภาคภาคกลางนะภาค
ครับ
อืม
ใต้นะ ภาคเหนือนะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
อืม
เพื่อสร้างความสะดวกให้เราเข้าไปดูดู
อืม อืม
อืม
นะครับ
หรือมีบัตรเครดิต
ครับได้
อะไรงี้ อา
ใช่ครับเอ่ออันนั้นก็เป็น
อืม
clean loan นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่ได้ซื้อ
อืม
clean loan มา แต่เรามีมีคลินิกแก้หนี้
อืม อาๆ
คลินิกแก้หนี้เนี่ยเรารับจ้างบริหารนะครับหนี้ยังอยู่ที่แบงก์
ๆ ครับ อื
นะครับจะไม่
อืม
ม ๆๆ
เหมือนกับ เอ็น พี แอล ที่เราซื้อมา
อืมทีนี้เวลาไป
อ๋อ
ของเราเลยครับ
ประมูลเวลาไปประมูลเนี่ย มัน มันก็แน่นอนมันต้อง discount ถูกไหม เช่นว่า มูลหนี้รวมกันของกองนี้
ครับ
ส อาจจะ ร้อยล้าน แต่ว่า เอ่อ เอ่อ ทาง SAM สมมุติจะเข้าไปประมูล ก็คงไม่ไปประมูลที่ ร้อย หรอก ก็ต้องซื้อ discount มา เพราะว่าต้องไปตามไล่เก็บ แล้วมันก็ต้องมีความเสียหายบางส่วนถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อืม
ก็คือว่าถ้าเราถ้าเราไปซื้อมาเราก็จะดูว่ามูลค่าของของของหลักประกันเนี่ยมันมีอยู่เท่าไหร่มากน้อยเท่าไหร่
อืม อืม
อืม
ราคาเป็นยังไง แล้วถ้าเราออกมาแล้วเนี่ยเอ่อเราจะปรับโครงสร้างหนี้ได้เป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่
อืม
แล้วที่เหลือเนี่ยเอ่อปรับไม่ได้แล้วจะต้องไปทำไงต่ออะไรเงี้ย
อืม
ใช้เวลายาวไหมปกติก็ใช้เวลายาวยาวพอสมควรนะครับว่าพอ
อืม
อืม
พอถึงจะหมดได้เนี่ยก็เจ็ดถึงเก้าปีนู่นนะครับ ว่าจะหมดกันไปนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเราเราก็ต้องใช้ความชำนาญเราอะฮะลองผิดลองถูกดูนะครับ แต่ว่าเราอยู่ใน market นี้มานานนะครับ
อืม
อืม
เราก็จะพอพอทราบแล้วว่าโอเคอะถ้าประมูลมาในราคานี้เนี่ยเอ่อมันก็โอเคถ้าให้ต่ำกว่านี้แบงก์ก็คงไม่ขาย แต่ว่าถ้าให้สูงกว่านี้เราก็คงจะแย่นะครับ
อื มอืม
<laughs> มันก็มันก็จะเป็นลักษณะแบบนั้น
เอ๊ะแล้วแล้ว แล้วราคาที่เวลาเขาตั้งเนี่ย
ครับ
เขา เขาดูจากอะไรครับ เขาดูจากมูลหนี้เหรอ?
เอ่อเอ่อเอ่อส่วนมากแล้วเนี่ยจะดูจะดูเอ่อหลักๆเลยเนี่ยก็ดูที่มูลค่าของหลักประกันนะครับ
อ๋อ มูลค่าหลักประกัน
อืม
อ่าครับอ่ามูลค่าของหลักประกันนะครับ
อือ ๆ ๆ ๆ
ว่า
อืม
มูลค่าของหลักประกันเนี่ยมีอยู่มากน้อยขนาดไหน
อืม
อย่างที่สองเนี่ยดูความสามารถในการชำระหนี้
อืม
ของลูกหนี้ด้วยว่าเออเขายังเปิดกิจการอยู่เปล่ากิจการเขาไปได้ไหมอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งอันเนี้ยเราชอบนะครับ
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นหน่วยงานของรัฐวัตถุประสงค์อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนอกจากทำกำไรทำทำกำไรแล้วเนี่ยเราเรามีวัตถุประสงค์เพื่อเพื่อจะจะให้เขาเนี่ยรอดนะครับเราเป็น
ก็คือเข้าไปปรับ
อ๋อ
เรานะครับครับ
โครงสร้างหนี้ให้เขาอืมอืม
ใช่ครับ เราเราถือว่าเราเป็นเป็นโรงพยาบาลนะครับสำหรับ
คือไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตาขายทิ้ง <chuckles> <chuckles> อืม
ใช่ครับใช่ครับอ่าเราเราเราจะมีวัตถุประสงค์ที่แปลกๆเพราะฉะนั้นเนี่ยกำไรเราเนี่ยก็จะจะไม่ไม่ไม่ได้แบบโอ้ต้องทำกำไรสูงสุดอะไร
ๆ อืม
อืม
อย่างเงี้ยไม่นะครับ
อืมอืม
เราดูว่าถ้าเขาผ่อนได้ผ่อนไปเลยกันการให้ผ่อนไปในอัตราดอกเบี้ยต่ำๆก็ทำให้เราได้กำไรน้อยลงถูกไหม
อืม อืม
อืม
ครับอย่างนั้นเป็นต้นนะครับ
อืมๆ
อ๋อ
ครับ
ทีนี้สมมุติติ๊งต่างนะอันนี้
เราเรามีเครื่องไม้เครื่องมือเรามีเยอะครับ
อันนี้ อันนี้ผมก็ชวนคุยไปเรื่อย
ครับ
อย่างเช่น อ่าสมมุติมีมูลหนี้ร้อยหนึ่ง
ครับ
อ่า มีหลักประกัน อ่า ที่ ที่วางไว้ อาจจะเท่า ๆ กัน อ่า ก้ำกึ่งประมาณ เพราะมูลหนี้ มูลหนี้มันก็คือ เอ่อ มันก็คือขาดชำระใช่ไหมครับ ก็เป็นหนี้ค้างอยู่บวกดอกมงดอกเบี้ยกับ
ครับ
หลักประกันเนี่ย
ครับ
มันโดยปกติอะไรมันจะมากกว่ากันครับ
อ่าอย่างนี้แต่นี้ต้องขออนุญาตยกตัวอย่างเลยนะครับเวลาเวลาผมไปอธิบายเนี่ยผมก็จะยกตัวอย่างให้ฟังเช่นอ่านี่ซื้อบ้านมานะครับ
อาๆ ๆ ๆ อืม ๆ
อ่าบ้านเนี่ยตอนนี้อ่าประเมินและเรียบร้อยเลยปัจจุบันและ
อืม
อ่าราคาห้าล้านบาท
อืม
อืม
อ่าผ่อนไปเนี่ยบ้านเนี่ยมันจะราคาเนี่ยนับวันมันก็ยิ่งจะมากขึ้นนะครับมัน
อา
ครับ
ไม่ลดลงนะเนื่องจากที่ดินมันเพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าแต่ว่าอ่าอ่าสาสามีภรรยาสองท่านเนี่ย
ครับ
ก็ซื้อบ้านมาเนี่ยนะครับก็กัดฟันผ่อนไปแล้ว
อืม
อ่าตอนนี้เหลือหนี้อยู่แค่อ่าสี่ล้านบาทนะครับ
อืม
อืม อืม
ผ่อนไปเยอะแล้วนะครับเหลือผ่อนไปล้านหนึ่งแล้วเหลือสี่ล้าน
อืม อืม
แต่แต่ก่อนเนี่ยสามีภรรยาสองท่านเนี่ยมีเงินเดือนคนละหนึ่งแสนบาท
อืม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นสองแสนรวมกันเนี่ยผ่อนบ้านหลังละห้าล้านเนี่ยเรื่องจิ๊บ
อืม
อา
ๆนะครับทำได้สบายเลยมีลูกสองคนเนี่ยสบายมากก็บอกเขาก็อยู่บนของเขาได้อยู่ดีๆเนี่ยวันนี้ไม่ไม่ได้แล้วโดน
อืม อืม
อา
ภรรยาโดนโดนให้ออกจากงานนะครับ
ครับ
อืมอืม
มาขายสมมติมาขายก๋วยเตี๋ยวนะครับจากจากรายได้เดือนละ
อืม
เดือนละแสนอืม
แสนเนี่ยกลายเป็นเหลือเหลือสองหมื่นอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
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 หรือหายไปเลยหรือแบบโอ้ภรรยาตกงานยังทำงานไม่ได้
อา เพราะฉะนั้นรายรับก็จะเหลือประมาณแสนเดียว
อ่าครับ
เหลือครึ่งเดียว
รายรับเหลือแสนเดียวเอาละสิทีนี้ยุ่งแล้วใช่ไหมครับก็คือก็คือรายจ่ายเหมือนเดิมนี่นะฮะลูกสองคนก็ต้องเลี้ยงอยู่นะครับ
อืม อืม ครับ
ก็ก็ทำยังไงล่ะก็บ้านก็เริ่มเริ่มเริ่มผ่อนไม่ได้
อืม
อืม
นะครับได้อย่างเงี้ยนะครับเวลาเข้ามาหาเราเนี่ย
อืม
เราก็จะดูว่าอ่าโอเคถ้าเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยนะครับเราก็จะจัด structure ใหม่ให้เขาผ่อน
อืม
ผ่อนได้อ่ายังมียังยังมีอาชีพอยู่ยังมีรายได้ในการผ่อนอยู่ก็ดูซิว่าโอเคอ่าอ่าจะผ่อนไปยังไงนะครับอย่างเงี้ยนะครับว่าว่าว่าสามารถไหมนะครับหรือบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องบอกบอกลูกค้าไปตรงๆว่าลูกค้าครับอ่าลูกค้าไม่สามารถที่จะอยู่บ้านหลังละห้าล้านได้แล้วเนื่องจากภรรยาท่านไม่มีรายได้
อืม อืมอือ ๆ ๆ อืม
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 แต่ก่อนท่านมีรายได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อท่านท่านสามารถไปซื้อเอ่อบ้านหลังละ
อืม หลังเล็กลง
หลังย่อมลงอืม
สามล้านอยู่ได้
อืม ๆ
นะครับอ่าแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวภรรยาท่านมีตังค์เนี่ยก็ก็มาซื้อได้นะครับท่านจะเอาแบบไหนนะครับอ่าบ้านสามล้านในในลักษณะที่เราเราก็มีอยู่นะครับละแวกละแวกท่านหรือว่าท่าน
อืม ครับ
ไปไปซื้อบ้านใหม่เองก็ได้
อืม
อ๋อ แล้วก็
แต่
อ๋อ
หาแล้วก็หาไอ้
ที่สำคัญที่สุดนะครับ
เอ็น พีแอลอันอื่น
ในกลุ่มกลุ่มของเรา
ใช่ครับ
ในกลุ่ม
ครับ
ให้เขาดู
อืม
แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า
อืม
อย่าลืมนะครับ เวลาไปกู้เนี่ยเขาจะให้บุคคลค้ำด้วย
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามีภรรยาค้ำหมดเลยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าถ้าค้ำไว้อย่างนี้เนี่ย โดยปกติตามระบบจริง ๆ เนี่ยก็คือว่านอกจากยึดบ้านแล้วเนี่ย ท่านยังโดนฟ้องร้องดำเนินคดีต่อนะ
อืม
เพราะว่านอกจากนอกจากไอ้สี่ล้านแล้วเนี่ยคิดดูสิครับอีกปีสองปีข้างหน้าเนี่ยเราเราเราก็คิด penalty rate คือ rate ที่ที่ผิดนัดเนี่ยนะครับแป๊บเดียวนะครับ
อืม
มันกลายเป็นล้านสองล้านได้ง่าย
อืมอืมอืม
ๆ เลยนะครับ
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันเนี้ยเอาไหมคือคือถ้าถ้าถ้าลองคิดดีๆ ถ้าท่านนี้นั้นไปก็เอาบ้านไปขายได้นะครับ ผมเอาท่านสี่ล้านนี่แหละ
อืม
อืม
อ่าแล้วแล้วแล้วท่านเหลือตังค์ท่านก็ไปซื้อบ้านใหม่ได้ไปไปไป แต่ว่า recommend นะครับ ถ้าท่านซื้อซื้อหลังละสามล้านก่อนท่านผ่อนได้สบายลูกเต้าไม่เดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมครับว่ามันมี
อืม อืมอืม
scheme ให้ไป
อืมอืม
นะครับหรือท่านจะเอาห้าล้านท่านบอกท่านท่านขอสู้เดี๋ยวเดี๋ยวภรรยาเนี่ยมีหวังที่จะ
อืม
อืม
กลับไปมีงานทำหรือว่ากำลังค้าขายอยู่เริ่มจะมีกำไรแล้วนะครับ
อืม
อืม อืม
เราก็จัด structure ให้ได้เลยว่าโอเคงั้นผ่อนผ่อนน้อยๆไปก่อน แถมบอกว่าโอเคอ่ะมี
อืม
incentive ไปอีกว่าผ่อนไปเจ็ดปีเก้าปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
แต่ว่าถ้าถ้าท่านผ่อนท่านมีตังค์เมื่อไหร่ท่านมาเอาคืนเนี่ย
อืม
อ่าสามล้านห้าเลยอะอย่างเงี้ย
อื
ในภายในสามปีท่านเอาเอาบ้านคืนไปเลย
ม อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ไอ้ไอ้ที่ว่าผ่อนน้อยๆนี่คืออะไร
อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
คือแทนที่จะ อ่า โดยปกติเราก็คิดง่ายๆล้านละ
ครับ
เจ็ดพัน อ่า สมมุติว่ากู้ห้าล้านก็ตก
ครับ
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าอืม
ต่อเดือนที่ที่จะต้องผ่อนแต่พอมาปรับโครงสร้างหนี้กับเรานี้ร
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ครับ ครับ ปรับ
เราก็ยืดไปเหรอ
ก็อาจจะบอกว่าโอเค
อืม
ครับ เออสามสามสามปีแรกอ่ะสมมตินะครับสามปีแรกผ่อนแต่ดอกเบี้ยละกันไม่ต้อง
สามหมื่นห้าอืม
อ๋อ
อ๋อ
ต้นอ่าอย่างเงี้ยนะครับเพื่อให้ท่านฟื้นก่อนให้ท่านอยู่ตัวก่อน
ครับ ๆ ๆอืม ๆ ๆ ๆๆ
อืม
นะครับ
อืม อือ ๆ
อ่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วดอกเบี้ยเราก็ส่วนมากเราก็จะคิดอยู่ที่ เอ็ม แอล อาร์ เอ็ม อาร์ อาร์ อะไรทำนองเนี้ยนะครับอ่าท่าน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 ทำอย่างนี้ไปก่อนนะครับแต่ว่า
อืม ครับ ครับ
อืม
เห็นไหมครับว่าเราจะมีทางเลือกให้ตลอดเวลา บางท่านท่านเลือกเลยนะครับบางบางท่านท่านท่านกล้าหาญมากท่านบอกเลยว่าโอ้โหผมไม่ไหวแล้วภรรยาผมก็อายุเยอะแล้วไม่ไหวอ่ะ
อืม ขายดีกว่า
เอ่อขายดีกว่างั้นผมขอเวลานะครับขายภายในหนึ่งปีสองปีเนี่ยนะครับอ่างั้นท่านก็เอาไปขายเลย
อืม อืม ครับ อืม
นะครับ แล้วก็นำมาชำระเอ่อไปแล้วก็เดี๋ยวก็ว่ากันไป
อืม
นะครับ ผมขอไปทางเลือกเดี๋ยวผมมีตังค์ใหม่ เดี๋ยวผมทำมาค้าขายได้อะไรได้
อืม
เดี๋ยวผมกลับมาซื้อได้ ผมก็ขายหลังสามล้านแล้วผม
อืมอือ ๆ ๆ
ก็ซื้อหลังห้าล้านผมเหมือนเดิมก็ได้
อืม เอ๊ะ แล้วแล้วเวลาเราไปซื้อไอ้ตัว
นะครับก็แล้วแต่
เอ็น พี แอล มาจากแบงก์เนี่ย อะ สมมุติว่า เอ่อ ที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้ ห กู้ไป ห้าล้าน
ครับครับครับ
ผ่อนไปแล้วเหลือ
ครับ
สี่ ล้าน แล้วเวลาเราไปซื้อเนี่ย
ครับ
เราซื้อมาในราคาไหนอะ
คือเราก็ซื้อซื้อต่ำกว่านั้นนะครับ ซื้อซื้อ
อ๋อ
อาจจะซื้อใกล้ๆกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันอยู่ที่
อืม
asset นะครับ ว่า asset มันตั้งห้าล้านเงี้ย
ๆ แต่มันไม่มีไม่มีไม่มีตัวเลขชัดใช่ไหม
แบงก์ก็คงไม่ปล่อยมาเหมือนกัน
เป๊ะ ๆ ว่าซื้อต่ำกว่ากี่เปอร์เซ็นต์ กี่เปอร์เซ็นต์ ไม่ ไม่ไม่
อ้าวไม่ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ เราดูเราดูด้วยว่าทั้งพอร์ตนั้นนะอย่างที่บอกนะครับว่า
ครับ
จำนานว่าโอ้โห
อา ก็ต้องดูทำเลของ
อันนี้เนี่ย
ของ แอสเซตด้วย
โอกาสที่จะปรับโครงสร้างหนี้ไม่ค่อยมีใช่ฮะ
อืมดูสภาพอืม
อืม
location อยู่ตรงไหน asset อยู่ตรงไหนโอกาสที่จะปรับโครงสร้างหนี้มีไหม
อืม
อืม
อ่าลูกค้าดูได้เนี่ยการที่มันเป็นเรื่องของประสบการณ์ล้วนๆเลยครับที่
อืม
อ๋อ
ที่เราต้องไปดูว่าโอ้โหไอ้
อือ ๆๆ
location นี้เนี่ยเอ่อที่ผ่านมาเนี่ยหรือว่าบ้านประเภทนี้หรือว่า
อือ ๆ ๆ อือขายไม่ค่อยออกแล้วอา <chuckles>
อ่ะ เอาเอาประเภทก่อนนะครับคอนโดเนี่ยนะครับ
อือๆ
อืม
วันนี้เนี่ยจะไปขายใครล่ะครับอย่างเงี้ยนะครับ
อืมอือ
อืม
ๆ ๆ ๆ
มือหนึ่งยังขายไม่ออกมือสองจะเหลือเหรออะไรเงี้ยนะครับ
เพราะอย่างงี้ก็จะ discount ไม่เยอะ อืม
อืม
ครับครับใช่ฮะ
เอ๊ย discount อาจจะเยอะสิ
เยอะหน่อยสิ
อาจจะเอ่อ
เออ
อาก็จูงใจอืม
ถ้าเป็นคอนโดแบบนี้ก็จะ discount เยอะ
ๆ อืม
แถมยังมีพอเวลาเขาเขาเขาไม่ผ่อนแบงก์เขาก็เขาก็ไม่ผ่อนส่วนกลางด้วยอะไรอย่าง
อ
อ๋อ
เงี้ยนะครับ
ืม อืมๆค้างส่วนกลางอีกอา
ส่วนกลางก็ค้างอยู่อีกอะไรนะครับ
บานเลย
อา
ใช่ครับอันนี้นะครับเราก็จะ
อืม
discount เยอะอะไรเงี้ยครับ
เพราะฉะนั้น มันก็จะเป็นขั้นเป็นตอนก่อน ก็คือว่าตอนไปประมูลมาดูดูที่ asset ก่อน
ใช่ครับใช่ใช่
อืม
ถูกไหมครับ
ใช่ครับครับครับผม
แล้วก็เอ่อ ว่า asset น่าสนใจไหม ราคาควรจะเป็นเท่าไรก็ อ่าก็คำนวณอะไรเสร็จก็ประมูลมา
ทำเลเป็นยังไงอืม
ใช่ครับครับ
แล้วพอประมูลมา อันนี้ก็ต้องมาเริ่มคุยกับลูกหนี้ เพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูว่า
ใช่ครับ
อ่า ลูกหนี้คนนี้ควรจะปรับโครงสร้างหนี้แบบไหน หรือจะขาย
มีความสามารถแค่ไหน
แบบไหนยังไงใช่
อ่าหรือ
อืม
ครับถูกต้องครับ
หรือถ้าเกิดลูกหนี้บอกไม่ไหวแล้ว ฉันไม่ไหวจริง ๆ ก็อาจจะต้องขายทิ้ง
อืม
แล้วก็ไปหักกลบกันว่ายังมีหนี้ค้างเท่าไร
ใช่ครับ
อะไรว่ากันอีกที
ใช่ครับ
อืม
อืม
ครับครับแต่ส่วนมากแล้วเนี่ย
หรือบางกรณีขายทิ้งไปแล้ว ไปหาอันใหม่ให้เขา
ครับ
อ๋อ
อืม
ครับครับวัตถุประสงค์คือเราอยากให้ให้ให้ลูกหนี้รอดนะครับก็คือว่า
อา
อืม
ให้ลูกหนี้รอดไปคือหมายความว่าเขาเขาไม่ไม่ติดอะไม่มีภาระเอาละแล้ววันนี้เรา
อืม อืม
อืม ๆ ๆ
พลาดไปหรือว่าอุบัติเหตุ
อืม
อืม
นะครับอย่างน้อยๆตัวบุคคลสองคนเนี่ยมี value เลยมี
อืม
มี
อืม
อืม
คุณค่าเขาอะนะครับ
อืม
อืม
อยู่ดีๆเนี่ยเราไปฟ้องต่อถูกไหมฮะ
ครับ
อืม
พอพอเราเราไปขายทรัพย์สินเสร็จเอาเอาเหลือหนี้นะครับ
อืมก็ต้องมานั่งฟ้องไล่เบี้ยกันอีก
เหลือหนี้เสร็จก็ต้องไปฟ้องผู้ค้ำอ่าผู้ค้ำอีกนะครับก็คงไม่จบเลยครับมันก็ยุ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำเลยครับว่าถ้าถ้ามีถ้าอยู่ดีได้รับจดหมายนะครับมาอยู่กับ
อืม อืม
SAM เนี่ย
ครับ
มาคุยนะครับเรามี
ครับ
อืม
ทางออกให้นะครับ
มีทางออก
ไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็ตามแต่น้อยอย่างน้อยๆที่สุดเนี่ยเราเราบอกได้เลยเราไม่มีเจตนาที่จะไปเอาเยอะๆแยะๆแล้วทำให้
อืม อืม
เดือดร้อนโอ้ยฟ้องไปเรื่อยอะไรเงี้ยไม่เอานะครับ
อืม อือ ๆๆอืม
อืม
เราเป็นหน่วยงานของรัฐที่มีวัตถุประสงค์ที่จะช่วยนะครับ
แล้ว
เรา
อืม
พอร์ตครับเชิญ
ถือว่า บุคคลพวกนี้มีมีมีมูลค่ามากนะครับ
ครับ
คือจริงๆแล้วอาจจะมีมูลค่ามากกว่าบ้านของท่านด้วยซ้ำไปเพราะ
อืม
อืมอือๆ
สามารถที่จะไปท่านไปทำมาหากินได้เยอะนะครับแล้วก็
อืม
อืม
พอทำอย่างนี้ท่านท่านเกิดอะไรขึ้นท่านไปเสียภาษีไง
อื
อืม
ใช่ไหมฮะมันอันนี้มันหมุนไปเรื่อยนะครับ
มๆ ๆอืม
อืม
แต่ถ้าท่านตายเนี่ยแล้วลูกท่านอีกสองคนจะทำยังไง
อื
อืม
นะครับเนี่ยเราคิดถึงไปถึง
ม
อือๆๆครับ
ขนาดนั้นนะเพราะว่าเรามี value อยู่อย่าง
อืม
ๆอืมๆแล้วพอร์ต
นะครับครับครับ
พอร์ตของ SAM นี่ตั้งแต่ยุคปีสี่ศูนย์นี่ยังเหลือไหม?
เออปัจจุบันใหญ่ไหม? อืม
เออเหลือครับเหลือเหลือ
อืม
อ๋อมันก็ยังมีอยู่เหรอ?
นะครับคือคือคือเราเรายังมีอยู่แต่ว่าเขาเรียกว่าเป็น เป็นก้นกระทะแหละนะครับเราเกิด
อืม
อ๋อ
มาในปีสองห้าสี่สี่ สองห้าสี่ห้าตามตามนั้นนะครับวิกฤตเศรษฐกิจอยู่ปีสองห้าสี่ศูนย์ สี่หนึ่งนะครับ
อืมอือ ๆ
ดังนั้นเนี่ยตรงนั้นเนี่ยโอ้โหมันเยอะมากจริงๆนะครับ
อืม
อืม
มันมันมันมีเป็นเป็นเรียกว่าเป็นล้านล้านขึ้นไปนะครับ
ครับ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาอยู่กับเราเนี่ยก็หลายเยอะอยู่นะครับ
อืม
เราเราเราในระหว่างทางเราไปรับของนครหลวงไทยมา
อืม
อืม
มาในบางปีแล้วในล่าสุดเนี่ยเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วเราก็ไปรับของของบสทมา
อืม
เนื่องจากบสทคือบริษัทบริหารสินทรัพย์ไทยนะครับก็มีกฎเกณฑ์ที่จะต้องปิดภายในสิบปีนะครับพอท่านปิดแล้วเนี่ยท่านเหลือ
อือฮึ อืมอ๋อก็รับ รับซื้อต่อมา
ครับ
ครับท่านก็ท่านท่านก็โอนมาให้เราอีกนะเป็นของรัฐด้วยกันก็
อืม
อ๋อ
ซื้อครับซื้อซื้อมาด้วย
อืม
อ่าแต่ว่าก็ให้ราคาเข้าไปนะครับแต่ว่ามันก็เป็นรัฐต่อรัฐนะครับก็
อืม อืม
ครับ
แต่ว่าก็ให้ซื้อเราก็กำหนดราคาซื้อแบบ เต็มๆนะครับแล้วก็
ใน ในในกลุ่มพวกเนี้ยตั้งแต่ปี
นำมาบริหาร
สี่สิบ ก็ดี นครหลวงก็ดี บสท. ก็ดี ก็ยัง ยังเหลืออยู่ใน พอร์ต อยู่พอสมควร
ครับอ่าต้องขออธิบายแบบนี้ว่าที่เหลืออยู่เนี่ยเขาเรียกก้นกระทะ
อาครับ
อืม
ก้นกระทะก้นกระทะคืออะไรคือเราปรับโครงสร้างหนี้ไม่ได้แล้วอ่ายกตัวอย่างเช่นคดีล้มละลายที่เป็นบริษัทใหญ่ๆตอนนั้นมันวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยตอนนั้นกับตอนนี้ไม่เหมือนกันนะครับ
อืม อืม
ตอนนั้นเนี่ยจะเป็นบริษัทใหญ่ๆที่ที่ที่มีปัญหาเยอะนะครับ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นบริษัทพวกนี้เนี่ยก็จะกู้ทุกแบงก์เลยบางทีเนี่ยกู้ทุกแบงก์เลยพอ
อ๋อ
อืม
ล้มละลายปั๊บเนี่ยมันยุ่งมากเลยครับเพราะว่ามันต้องไปเข้าไปกรมบังคับคดีดูนะครับแล้วบางที
อืม
asset เนี่ยก็อยู่กระจายหลากหลายไปหมด
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้เวลามากนะครับอันนี้ ประเภทหนึ่งประเภทที่สองเนี่ยคือเขาเขาเขาเล่นเขาเรียกว่าไม่ไม่ไม่ยอม
อืม
นะครับไม่ยอมก็คือว่าก็ก็พยายามที่จะ
อืม ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย อา ประมาณนั้นอา
อ่าอะไรประมาณนั้นนะครับเขาก็จะใช้กระบวนการด้านกฎหมายความ
<chuckles> อืม อืม
complicate ของเคสเนี่ยนะครับ
อ๋อสู้กันอืม
อ๋อ ครับ
ยื้อระยะเวลาเราเราจะจะยึดเขาก็ไม่ให้ยึดเขาก็
อืม
อืมๆๆ
ไปฟ้องแย้งอะไรเงี้ยนะครับ
ๆ ๆอืม
อืม
อะไรเงี้ยนะครับมันก็จะเหลือพวกนี้อยู่อยู่อยู่พอสมควรนะครับ
อืมแล้ว
อืม
แต่ว่าก็ไม่เยอะแล้วครับไม่เยอะแล้วเหลือน้อยแล้วครับ
แล้วแล้วที่มามาซื้อใหม่ ๆ นี่ จาก จาก เอ่อ ที่บอกว่าไปประมงประมูลมาบางส่วนนี่มีเยอะไหมครับ?
ครับ ครับเอ่อตอนนี้เนี่ยพอร์ตพอร์ตที่ซื้อใหม่เนี่ยเริ่มจะเยอะมากกว่าพอร์ตเดิมแล้วนะครับแล้วพอร์ต
อืม
อ๋อ
ใหม่ๆเนี่ยเนื่องจากว่าวิวัฒนาการของทางด้านกฎหมายเองก็ดีนะท่านก็ออกกฎหมายใหม่ๆมาเยอะนะครับ
อืม
แล้วเราโดยการปรับตัวของทางทางทางด้านศาลท่านก็ดีหรือว่าทางทางกรมบังคับคดีก็ดีเนี่ยนะครับเร็วมากนะครับ
ครับ ครับ
อืม
เร็วกว่าเดิมเยอะมากนะครับแล้วก็ที่ใหม่ๆเนี่ยอย่างที่เรียนนะครับว่านี่ปีปีเหล่านั้นกับกับวิกฤตครั้งนี้เนี่ยนะครับวิกฤตโควิดเนี่ยนะครับ
อืม อืม อืม
ก็ก็ต่างกันนะครับอันนี้เป็นเป็นครั้งนี้จะก็จะเป็น
อืม
เอส เอ็ม อี นะครับที่เป็นหลักเลยนะคืรับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอส
อ มอือๆ ๆ
เอ็ม อี ไม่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 สลับซับซ้อนนะครับ
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ออกมาแล้วอย่างเงี้ยโดนยึดแล้วบางทีเรา
พอร์ตพอร์ตรวมๆ ตอนนี้มากน้อยขนาดไหนครับ?
ครับ
อา ละ ละ อ
รวม
กี่แสนล้าน อะ
เอ่ออันนี้แหละครับอ่าของพอร์ตเราเองนะครับเอ่อเราพอร์ตเราปัจจุบันเนี่ยเรามีพอร์ตพอร์ตซื้ออยู่นะครับที่เป็น
ฮะ อืม
มูลหนี้เนี่ยครับอ่าอยู่ประมาณหกหมื่น
หกหมื่นอ๋ออืม
อืม
หกหมื่นนะครับของเก่าเนี่ยมูลหนี้จะเหลืออยู่ประมาณประมาณสักสามแสน
อืม
นะครับจะเห็นว่าเยอะนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแต่ถ้าไปดูในเรื่องของหลักประกันนะครับคือเราเรา
อืม อืม
clean ไปหมดแล้วครับแต่เรายัง write off ลำบากอยู่นะครับเราต้องทำอะไรให้เสร็จเรียบร้อยถ้าผมไปดูไปดูหลักประกันเนี่ยหลักประกันของพอร์ตซื้อเนี่ยมีตั้งห้าหมื่นนะครับของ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 พอร์ตโอนเนี่ยมีหกหมื่น
อืมอืม อืม อืม
อ่ามันก็ลดลงมาเอ่อเรียกว่าสองในสามนะครับ
อืม
แทบจะไม่เหลือแล้วแต่ว่ามันเป็นหลักประกันใหญ่ๆมันก็ดูมีมูลค่าเยอะนะครับ
อืม
อืม
เอ่อมีบัญชีจำนวนรายอยู่กับเราเนี่ยอ่าหนึ่งหมื่นแปดพันราย
อืมอืม
อืม
อ่าครับครึ่งหนึ่งเนี่ยเกือบครึ่งนะครับเป็นเป็นเป็นของใหม่ก็คือเป็นเป็นพอร์ตซื้อที่เราซื้อเข้ามาเนี่ยแหละครับ
อืม อืมแล้วหลังโควิดนี่เป็นไงฮะ
หลังโควิดเนี่ยต้องอธิบายแบบนี้ว่าว่านอกจากนอกจากแนวความคิดที่เราทำอยู่ในปัจจุบันนี่คือภาวะปกตินะครับเราก็จะเป็น
อืมอืม
เหมือนกับโรงพยาบาล
เอางี้เอาเอางี้ดีกว่าโทษโทษโทษนะคุณสหรัฐพอดีมันมันครึ่ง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 ชั่วโมงพอดี
นะครับ ครับ ครับผม ครึ่งแล้วครึ่งแล้วครับครับ
เดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาคุยว่าเนี่ยในหลังโควิดเนี่ยเออมันเป็นยังไงบ้างสถานการณ์พวก
แล้วต่อใหม่อืม
ได้ได้ครับ
เอ็น พี แอล พวกนี้
ครับผม
ได้ครับจะ
นะครับอ่ะ
ขออนุญาตพักสักครู่นะครับ
ได้ทราบสถานการณ์ โอเคครับ
ครับครับ
ครับ
ครับครับขอบคุณนะครับ
ครับ
ครับ
ครับผม
ครับครับ
อ่า เดี๋ยวเรามากลับมาพบกันใหม่นะครับ พักสักครู่ครับ
ร้อยหนึ่งปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover.
หนี้เสียบัตรเครดิต คลิก ดับเบิลยู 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 ดอท คลินิกแก้หนี้ ดอท คอม เฟซบุ๊ก คลิกแก้หนี้ หรือโทร ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง หก หก